อันนี้เรียกว่าพอเราเป็น mentor เริ่มแบบเตรียมรับกับ เขาเรียกอะไร ความแบบเป็นแบบดราม่าหรืออะไรในโซเชียลไหมเพราะว่าตั้งแต่
ดราม่าอะไรแบบ
มันก็เริ่มมาแล้วนะ
<laughs> จริงๆมันก็เป็นความสนุกส่วนหนึ่งของรายการแต่แพนก็คิดว่าสิ่งที่เราพูดไปหรือว่ามันเกิดขึ้นในรายการหรือสิ่งที่เราเป็นความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพนคิดว่าคนอยากให้คนดูได้อะไรจากความรู้ที่เราเสริมแทรกเข้าไปตรงนั้นด้วย ไม่รู้ว่าตอนที่ตัดออกมาจะเป็นแบบไหนหรือว่าจะมีในส่วนที่เราพูดมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า แพนคิดว่าในซีซั่นนี้ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่พี่เต้เองก็อยากให้ เรียกไงดี ท่านเขาเรียกจะบอกว่ามีอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในรายการค่ะก็สำหรับในซีซั่นนี้แต่ก็คิดว่าจะเป็นอะไรที่ดูง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็กลับมาเป็นอะไรที่ simple ที่สุดอย่างที่พี่เต้เคยบอกแล้วก็เน้นเขาเรียกว่าเน้นคุณค่าในตัวของน้องๆทุกคนที่เขาจะต้องแบบ ปล่อยมันออกมาอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าทุกคนน่าจะดูได้อย่าง มีความสุขด้วยค่ะ
เหมือนเราเป็นแบบนางเอกเรื่องราวดีๆมาตลอดแบบว่าพร้อมไหมคะที่จะเจอแบบว่า
ค่ะ
คอมเมนต์จากชาวเน็ตอะไรอย่างเงี้ย
ใจต้องแข็งแรงค่ะ <laughs> พยายามจริงๆต้องบอกว่าก็ เรียกไงดีปล่อยจอยเราสนุกไปกับการทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วแพนคิดว่ามันก็จะมีอะไรสนุกสนุกที่รอเราอยู่เช่นกันก็พยายามให้เรามีความสุขตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆทำกันไปทีละแบบฝึกหัดที่เราจะต้องเจออะไรเงี้ยค่ะมันก็มีทั้งยาก ไม่มีน้อยเลยนะมีแค่ยากกับยากมากว่าเราจะทำผ่านมันไปได้แค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ล่าสุดรายการยังไม่ได้ on เลยก็คือใน
ค่ะ
TikTok แฟนๆก็ตีกันแล้วเพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าทั้งสองคนเขามีมงนะแต่ว่าพี่แพนไม่มีมงแต่เขาลืมไปว่าพี่แพนเคยได้มงเหมือนกัน
ค่ะ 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 อุ๊ปส์
ก่อนหน้านี้
เราเป็น มงโมเดลนะ
ใช
แพนเคยได้มงเหมือนกันเมื่อนานเมื่อ
่
2004 ค่ะมีมงแล้วมีไม้คทาด้วยมีสายสะพายด้วยนะคะ
นั่นเห็นปะล่ะ เออ
<laughs> มีเหมือนกัน
แล้วเขาก็ไปเถียงกันว่าน้องอาจจะยังเกิดไม่ทันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แฟนๆเขาก็เริ่มตีกันเขาเริ่มตีกันแล้วทั้งที่ยังไม่ได้
อันนี้หนักกว่านะอันนี้หนักกว่า
on เลยรายการ
เริ่มตีกันอย่าเพิ่งตีกันนะคะเดี๋ยวคือแล้วน้องๆในโซเชียล
ใช่
ก็จะเก่งมากในการที่แบบหารูปกลับมาเพื่อมาแบบมีนะคะมีแบบนี้มีรูปอย่างนี้นะมีการแบบเอามาโชว์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกโอ้ตายแล้วโอเคแพนไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆ จะช่วยนั่นให้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แพนว่าก็เป็นความสนุกอย่างนึงเนาะแล้วแพนว่าคนที่ตั้งตารอคอยหรือเป็นแฟนรายการอยู่แล้วค่ะเขาก็อยากจะดูความสนุกในซีซั่นนี้ที่มันจะเกิดขึ้นไม่อยากให้คาดหวังอยากให้เปิดใจแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกันค่ะ